บ่เพียง
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อมาพ้อกับซองแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันมื้อนี้ก็สิเข้าไปทางเฮือนแม่อุษาก่อนสร้างเพิ่นมาเนาะมื้อนี้โอ้อาอีหลาสบายดีลูก
สบายดีแม่
แม่บุญ
แม่บุญ
แม่บุญมา
แม่บุญมา
โดยเจ้าเคยเห็นข่อยอยู่บ่
บ่
เจ้าคือเป็นตะแพงแต่เมื่อบ่เมื่อน้ำข่อย <laughs> ป่ะเข้าไปเฮือนแม่อุษากันลูกอันน้องลิงลิงน้องลิงลิง
บ่แม่
น้องสาวลิงลิงลูกแม่จิตนั่นบ่
น้องตีหนุ่ย
น้องตุ้ยน้อยน้องตุ้ยน้อยคือบ่ถือเกิบล่ะลูกหึเจ้าคือบ่ถือเกิบหึสร้างเพิ่นมาเนาะมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสร้างมาเด้ว้าเด้อคือคักคือแน่เด้บัดนี้อ่ะบ่แม่นสร้างเมื่อแล้วบ่คือบ่เห็นสร้างมาฮ้อนทรายว้าเด้ออ้าวตกเลยลูกสร้างมามื้อนี้เนาะสบายดีเด้อ <laughs> โอ้เพิ่นมาฮ้อนทรายไว้มื้อนี้
โบกเลย
โบกเลยดำหน้าแล้วล่ะบ่จังมา
แล้ว
โอ้คือไวแท้มาจักคนมื้อนี้
สอง
มาสองคนว่ามาฮ้อนทรายไว้เดี๋ยวโบกเลยว่าซั่น
ผมไป
มาสองคนกับพ่อบ่
โดย
โอ้พี่ป้าสมาชิกหลายแท้อันนี้สบายดีเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อตันทางอันเพิ่นอยู่รถเด้อพวกล่ะ ถอดแว่นได้ย่างเข้าในเนาะมันมืด <laughs> มาแล้วอันนี้เฮ้ยใช่แล้วล่ะมันเหลื่อมตาสร้างเพิ่นมาสองคนสบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้ทราบเลยวันนี้
โดย
โอ้ยว่ามาฮอนซ้ายไว้ว่าซั่นโบกเลยเห็นได้ฟ้าหนึงเลย
สองฝา
สองฟ้าเลยพี่โอ้เพิ่นสาบทางเฮือนครัวก่อนทางพุ่นอ่ะแล้วแล้วทางในทางเฮือนสาวอันฝน
ลองเสมอแล้วเลยเนาะ
แม่นเพิ่น สะทางนอกเลยเด้มื้อนี้ แล้วละบ่ดำนา
โน่นไปเอาไป
คือไวแท้
จ้างน้ำเลย
อ๋อมื้อเท่าไดจ้างทางผู้
แสนเช้าบ่ได้แพงหรอก
120,000ลูกค้านำบ่อ้ายหรือว่าต่างหาก
ลูกค้านั่นพัฒนา
มัด1,500
โน่น
จ้างมื้อหนึ่ง120,000
แม่น
โอ้
แถวคนชิมนี่เขาจ้างแสนหาบ่
แม่นบ่กล้าเขาก็มัดละ1,500คือกันได้ แม่น เอ้าในนี่เครื่องดื่ม
ขอบใจ
เลย
หลาย
มากินข้าวเพื่อนสาวจิตนี่เพราะว่าเดี๋ยวเห็นเอ้าสร้างมาเนาะมานี่ค่ะ
ที่ว่าที่มาว่านนี่แหละ
เออ ก็เลยพักผ่อนก่อน
โน่น
แล้ววัตถุหม่องละบ่
มาแล้วอันนี้มันก็บ่แล้วหรอก ข้าบ่พอลูกสามให้ เฮ็ดได้ละ
เฮ็ดได้ลูกเด้อ ยังให้หน้าสามให้กล้าเบิดก่อน
ข้าเบิด
เฮ็ดได้สับปะเลย
นั่งอยู่ป่าหน่อยนั่ง
ให้กล้ามันใหญ่ก่อน เหลืออยู่สามให้
ให้
ไว้ที่เจ้าเฮ็ดนาเนาะดำแป๊บเดียว หาหนูหากระเบิดตาหนึ่ง บ่มีน้ำดูดเอาน้ำห้วย เบิดเงินเท่าใดได้ซื้อน้ำมันค่ะ เบิดเป็นการเลยได้
น้ำมันหลายอยู่ สายน้ำมัน คำนะ
มีปิงอยู่บ่แหละ
นี่
อุ้ย
ปิงงอก
<laughs> บ่เว้าว่าติ มันก็จับอยู่บ่เอ
กระจับอยู่น่ะก็บ่ได้เนาะตอนเราดำออกปิงน้ำออกเลย
อ๋อ
ไม่ได้ติดต้มแล้วหมด เขาขาดแล้วยังมันก็
โอ้คันแบบว่าเป็นขี้ตมแล้วมันก็บ่ขึ้นติ
มันจงน้ำลาย น้ำที่ละลายเนี่ยนะลูก
ลอยมาแล้วเนาะ
จับตัวเลย
ว่าแล้วเพิ่นลึงแน่เนาะ
เราเก่งน้ำออกเป็นเบิดเลยจังไอ้ขาด ต้มลวกอะไรรู้หรอ แต่เงาของมันนะ
<laughs> มันถือขาดดิ
ขาดเลยนะว่า
ออกมาพี่ลูกถืออยู่ใกล้สร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกนะว่าคือบ่ถือเกิบแน่ เด้อเพิ่น
ก็จะต้องหาปูทางหลังมัน
พอสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกได้ เห็นบ่เพิ่นโยล้อมา เจ้าของเฮือนไปใช้ซะคือบ่เห็น โอ้ โอ้ ต้นม่วงเรานี่ถอนยอดบ่ได้ ยับลูกหล่ะ เพิ่นสิเอาให้อันนั้นมาฮะ เอาทรายมา โอ้ เพิ่นสิสาบเลย ก่อยเลย สิค่ำแล้วได๋ 3 โมงแล้วได๋
คนกันกับปูนเด้นี่
แม่นบ่อีหล่ะ
คนกันกับปูน
คนกันกับปูนเลยนะ โอ้ ท่อเพิ่นยังบ่ได้มา ยับเด้อลูกหล่ะ ยับ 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 เพิ่นสิผสมปูนเด้ลูก นี่ นี่ โอ้ ใส่สะแม่ตัวเดียวล่ะ สบายดีแน่ลูก แม่ไปไสฮะ โอ้ ป้า หัวสิงไคแล้วกอใหญ่เลยโห อย่าเล่นดินเพิ่นลูกหล่ะ อย่าเล่นกับเพิ่นลูก เพิ่นฮ้อนใส่นี่ มันทรายเปียกเนาะ
ทรายเปียก ฝนตกลง
แม่นหั้นแหละ
ได้น้ำใส่ดินเปียกเลยเนาะ
ดินเปียกแล้วฝนตกห่ำให้
ไม่น่าฝนดินเปียก ในนอกละแห้งแล้ว
ทางนอกแห้ง ทางในละเปียก มื้อนี้ฮ้อนมื้อนี้ ฝนสิตกกลางคืนบ่ แม่น
แต่มันบ่แห้งปานใด
เพิ่นจะให้แห้งอยู่ได้ทางหน้าน่ะ ยังบ่มีน้ำอังได้
เนาะ
แม่น
เรื่องน้ำมัน
ป้า เบิดเป็น 20 ลิตรแหละ นาไฮ่เดียวนะ ซ้ำซื้อข้าวกินเนี่ย ไอ้เอ้ย จ้างก็เบิดล้านปลายไฮ่เดียวนะ
จ้างผู้ที่เบิด 12,000 ได้รวมเบิดเลย
เจ้าจ้างนะบ่
จ้างไม่น่านะ
โอ้ เบิด 12,000
โอ้ย
โอ้ แต่ละมื้อนี่จักคนไป
มื้อเก้า มื้อ 10
คือแต่สะออนแท้
<laughs> บ่ โอ้ย ต้องซื้อข้าวหั่นแหละ
เออ โอ้ย ก็ธรรมดาอยู่ เบิดหมื่นปลาย มันก็สิตกอยู่ประมาณ 7 ล้านเนาะ 7-8 ล้าน ก็ไคอยู่ เฮ็ดจั่งใดคันว่าเฮาซื้อกินพัด แฮงกว่าหั้นบาดนี้ ຄັນເຮົາຊື້ກິນມັນເບິດຫຼາຍກວ່າໂຕອັນ 7-8 ລ້ານໄດ໋. ຄັນລວມທັງອັນຊື້ປຸ໋ຍຊື້ຫຍັງອີກແລ້ວບໍ່?
ແມ່ນ.
ປຸ໋ຍຈັກສອບບາດນີ້?
ປຸ໋ຍກໍຊື້ມາລະສອງສອບ.
ເອີ ຍັງຊິມີເລັ່ງອີກ.
ເຮົາກໍຍັງຊິໄດ້ໃສ່ອີກເດ້ ຮອບໜຶ່ງເດ້.
ສະແດງວ່າເຈົ້າໃສ່ສອງເທື່ອບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ນາເຮົານະໃສ່ແຕ່ຮອງພື້ນນີ້ຈົບເລີຍ ຈົບຂ່າວເລີຍ.
ຕ້ອງໄດ້ໃສ່ເພິ່ນອີກບາດໜຶ່ງ.
ໂອ້ ບັດເພິ່ນຂຶ້ນເປັນສາວແລ້ວໃສ່ອີກບໍ່? ເຮົາໄດ້ໃສ່ເທື່ອດຽວ ບໍ່ໄຫວຄັນໃສ່ສອງເທື່ອ. ເອີ
ນັ້ນກໍ
ໂອ້ ຄັນເອົາໄປໃສ່ສອງເທື່ອນະ ແຮງຊິງາມແນ່ນາເຮົາ. ເຮົາໃສ່ແຕ່ຮອງພື້ນແລ້ວກະພໍ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຼາຍ ມັນຂຶ້ນງາມແລ້ວກະປະເລີຍ. ຮອງພື້ນກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່ທຸກໄຮ່ຊັ້ນນະ ເອີ ໄຮ່ນີ້ສີງາມກະ <laughs> ບາໄປ.
ນາມັນງາມ ແລ້ວນາມັນບໍ່ຢາກງາມ.
ເປັນດິນຊາຍບໍ່ນາເຈົ້າ?
ເປັນດິນຊາຍ ເປັນສະຫຼາກແນ່.
ເອີ ມັນເປັນນ້ຳຄຳ ມັນຢາກແບບນັ້ນເນາະ.
ຄຳນ້ຳແດງໆ.
ໂອ້ ຂອງເຮົາວ່າໄປເປັນດິນດາກ ດິນດຳເດ້.
ດິນດາກ ດິນດຳ ດິນໜຽວມັນນັ້ນ.
ແມ່ນ ດິນຊາຍກໍມີເປັນບາງໄຮ່ແຫຼະ. ແບບຄາດໄວ້ແຕ່ມື້ນີ້ ມື້ອື່ນມື້ຮືກໍຍັງດຳໄດ້ເດ້. <laughs> ຍັບລູກຫຼ້າຕັນທາງພໍ່ຊ່າງລູກ. ເປັນຫຍັງນີ້ລະ ຍັບເດີ ພໍ່ຊ່າງເພິ່ນເຮັດວຽກເດີ. ລາວຍັງດຳນາບໍ່ແລ້ວບໍ່ຜູ້ນັ້ນເນາະ? ຜູ້ເຄີຍມານຳກັນນັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ລາວບໍ່ໄດ້ມາແລ້ວ.
ໂອ້
ໄປວຽກລາວ ລາວເຮັດວຽກລາວ.
ໂອ້ ອັນຫຍັງນະ ອ້າຍຫຍັງເນາະ?
ເຂົາ ພູເຂົາ.
ແມ່ນຄັບ. ໂອ້ ລາວເຮັດວຽກລາວນີ້.
ຍັງເພິ່ນເຮັດຕະກີ້ນະ ຢຸດບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ເງິນເຂົາໃຫ້ເຮັດຕໍ່.
ກໍເລີຍໄປທາງນັ້ນບັດນີ້. ຄິດວ່າລາວດຳນາບໍ່ແລ້ວນັ້ນດອກ.
ນາລາວຫວ່ານເອົານະ. ຂາຍເອົາ. ຫວ່ານ ລາວຫວ່ານກໍດີ ບໍ່ເປືອງ.
ແລ້ວໄວ.
เริ่มหว่านหลายเลย
บ่ยอดแล้ว เราหยอดเอานาเราคักๆ เราอะ เป็นแถวไปเราอะ
หว่านนาหยอดแล้ว ประหยัดไปแนวหนึ่ง
แม่น ประหยัดเหื่อประหยัดแฮง ประหยัดน้ำมันนำ ประหยัดเงินพร้อม บ่ได้จ้างเด้ เอาเงินโตที่จ้างคนน่ะไปซื้อปุ๋ยมาใส่บ่ ปีหน้าก่อนสิหยอดเบิ่งเฮาก็ได้ คันหยอดนะ เพิ่นหยอดแต่เดือน 6 พู้นเนาะ
แม่น
เดือน 6 ค่อยๆ
คือนาซุมแถว นาซุมมันยอดนี่ว่า น้ำมันยังบ่มีเด้เดี๋ยวนี้
บ่
แถวโนนแถวอันนั้นเด้ นาโนนนานั้น ตั้งแต่หัวปีแล้วก็ไถก็บ่เข้าอีก
ให้ฝนตกจักสองสามเทื่อก่อนเนาะ เสียงร้องเพลงม่วนอีหลีอันนี้ <laughs> ลูกชายนี่ได้ลูกไผ่แล้วบ่ ลูกชายนี่
ยัง
โอ้ จักปีแล้วอายุแล้วนะ
20 เท่าไหร่ 20 ปลายนี่นะ
แต่ว่าได้ลูกไผ่
23 กับ 24 นี่แหละ
พ่อพาเป็นช่างก็เป็นช่างนำเนาะ บ่ทันได้ลูกไผ่จักคนบ่เจ้าก็ได้
อ๋อ ลูกชายผู้เดียว
ลูกก็หาลูกสาว
ลูกสาว
ลูกเขยได้แล้วบ่
เขยแล้ว
อ๋อ ผู้นี้นี่ลูกชายกก
ชายกลาง
ชายกลาง
กกเอื้อย
อ๋อ
เอาหัวแล้ว
แล้วน้อง มีน้องหล่าแล้วผู้หญิงอีก ลูกสามคนบ่ ได้ลูกชายโทนใช่เนาะ พ่อไปไสก็ไปนำ มาสาสิกลับก่อนได้บัดนี้เด้อ <laughs> กลับก่อน เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อน ไปอีหล่ามาเด้อ กลับบ้านกลับซองได้ ย่านฝนตกลัดทางอีก กลับก่อนบัดนี้ โอ้ น้ำนี่ยังโยมเอาอยู่บ่ โอ้ ยังโยมอยู่ติ เฮ็ดเฮือนทางหลังนี่ก็โยมบ่ ป้าเจ้า ไปลูกหล่ะ พี่น้องเอ้ย กลับบ้านกลับช่องก็มื้อนี้แวะมาทางเฮือนแม่อุษา ทางช่างเพิ่นกำลังลงมือฉาบมื้อนี้เนาะ ดีใจนำลาว โอ้โห พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็พ้อกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อที่ติดตามและให้กำลังใจมาโดยตลอด ขอบุญขอบคุณหลายๆ ทาง FC สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพาจากไปก่อน สำบายดี